Gift Angel Radio 95.5 คืนนี้ล็อกซะ
สวัสดีค่ะ Beauty Angel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์กันสดๆเลยนะคะสำหรับศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดชา ปั๊มสหรัฐ แล้วก็วง 123soul นั่นเองนะคะ วันนี้ได้พบกับพวกเขาอย่างแน่นอน นี่เลยสำหรับศิลปินของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับการสัมภาษณ์ศิลปินของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการประมวลภาพนะคะ ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ได้ทราบกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปพบกับภาพบรรยากาศได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมปั๊มสหรัฐนฤคุปชันชัยนะครับปั๊ม AF5 นะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับซิงเกิลเพลงของปั๊มนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับหรือไม่ก็กด 2222 เป็นเสียงรอสายนะครับใครที่อยากจะดู MV ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.truemusic เหมือนกันนะหรือไม่ก็ขอมาที่ giftangel ก็ได้นะครับรับรองว่าเป็นเพลงที่แบบว่าฟังสบายๆแน่นอนนะครับหลายๆสำหรับหลายๆคนที่เป็นมุมมองความรักในแง่บวกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่นั่งอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่
ครับผม
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีคร
ครับผมัต้อนรับปั๊มด้วยนะครับ
บ ครับผม
แหมเป็นไงบ้างครับกับการ กลับมาครั้งนี้หายไปกี่ปีครับ
โอ้ยจริงๆก็เรื่อยๆนะพี่เพราะว่าอย่างเมื่อมันปีที่แล้วเราก็ปล่อยซิงเกิลชื่อเพลงว่าเหลือทางให้ลืมมาอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างนั้นผมก็แบบว่าอาจจะทำงานที่แบบว่านอกเหนือจากวงการเพลงมาคือแบบว่าอาจจะไปถ่ายละครมาหรือว่ามีงานพิธีกรมีอะไรอย่างนี้มา
ครับผม ครับ ครับผมแหมรู้สึกว่าปั๊มเคยมาที่ giftangel ครั้งหนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับสมัยหนุ่มๆครับผม
สมัยออกจากบ้านใหม่ๆเลย
<laughs> ใช่ฮะ
12วีมาพร้อมๆกัน
รู้สึกว่าตอนนั้นจะมีคอนเสิร์ตอะไร The Journey of Love นะฮะที่อุดร่ด้วยอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ครับแหมแล้วมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในครั้งนี้
จริงๆแล้วผมขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วคนอุดรผมเป็นจังหวัดที่ผมคุ้นเคยตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าปั๊มอาจจะมีแบบว่าไปแข่งกีฬา
ครับ อ๋อ
ที่อุดรโอเพ่นเนี่ยทุกปีตอนแบบว่าตอนตีแบดอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ก็จะเลยแบบว่ามาได้กินอาหารที่นี่บ่อยๆมาแบบว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งมันเหมือนว่าเขาเรียกว่าทำให้ภาพเก่าๆมันย้อนกลับมานิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ นี่ เรียกว่า ไม่ห่างเหมือนในเพลงกันนะ
โอ้
<laughs> อ่ะทีนี้พูดถึงเพลง
ครับผม
ซิงเกิลล่าสุดของเราคือครับ
ซิงเกิลล่าสุดของปั๊มชื่อเพลงว่าระยะห่างครับผม
เป็นไงบ้างครับกับเนื้อหาของเพลงนี้
จริงๆแล้วเนื้อหาโดยรวมของเพลงก็จะเกี่ยวกับคำจริงๆคำว่าระยะห่างหลายๆคนอาจจะคิดว่า เป็นการเลิกกันไปหรือว่าห่างกันไปแต่ว่าโดยความหมายลึกๆของมันของเพลงนี้มันเป็นระยะห่างในมุมมองที่ค่อนข้างที่จะบวกมากขึ้นอาจจะยกตัวอย่างได้ง่ายๆเลยสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะคบกับแฟนมาค่อนข้างใช้เวลาระยะเวลาในการคบยาวนานมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะเห็นได้หลายๆคนว่า ก็จะมีในมุมมองที่ดีแล้วก็ไม่ดีคืออาจจะมีเลิกกันไปหรือบางคนเขาอาจจะคบกันต่อแต่คนที่ว่าเลิกกันไปเนี่ยเขาจะเห็นอะไรหลายๆอย่างเช่นอาจจะคิดถึงคนแฟนของตัวเองอยู่หรือเปล่าอาจจะแบบว่ามีมุมทำให้เราคิดถึงเขาบ้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าระยะห่างเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าเป็นมุมมองที่ดีสำหรับคนที่มีความรักใกล้ชิดกันมากเกินไปจนแบบว่าแบ่งเวลาไม่ถูกด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
และส่วนร่วมในของเราในเพลงนี้คือ
ส่วนร่วมหลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของดนตรีแล้วก็ร้องมากกว่าครับเพราะจริงๆแล้วเพลงเนี้ยคอนเซปต์มาคือเนื้อร้องมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรา
ครับ
อืม
ก็แค่แบบว่าพยายามที่จะเติมดนตรีให้มันเหมาะกับตัวเนื้อหาของเพลงเพราะว่าด้วยเพลงที่มันเป็น <tsk> แนวบวกๆอยู่แล้วเงี้ยเราก็อยากจะให้ดนตรีมันเป็น เขาเรียกว่าสว่างมากขึ้น
ค่ะ
อืม
เราก็พยายามแบบว่าทำดนตรีหลายรูปแบบมากคือจริงๆอะเนื้อเพลงเสร็จนานมากแล้วแต่ว่า
ครับ ครับผม
เราเคาะดนตรีเกือบประมาณครึ่งปี6 เดือนได้
เออ
โอ
พี่
้
จริงๆแบบว่ามัน เราหาเครื่องชิ้นดนตรีที่มันทำให้มันดูสว่างไม่ได้
โอ้โฮต้องแบบว่าเป็นการไปเฟ้นหาแบบ
ค่ะ ต้องเปิดไฟ
ใช่ครับ
เออ
ไหมอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> แหมนะ
แล้วปิดไฟคำก็ได้ครับอย่างงั้นครับ
<laughs> นะ
เออ
อะแล้วพูดถึงการตอบรับของเพลงเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
จริงๆค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างจะดีมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผมไปทัวร์มามันจะแบบว่าติดชาร์ตหลายๆคลื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจะมีแบบว่าติดชาร์ตรวมไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าแอบดีใจนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วทำเพลงเพลงหนึ่งสำหรับปั๊มก็ค่อนข้างนานเพราะปั๊มไม่ใช่แบบว่าคนดนตรีโดยตรงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
เราก็ค่อนข้างแบบว่าใช้เวลากลั่นกรองค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซิงเกิลเนี้ยผมทำแบบสบายๆไม่ค่อยได้ซีเรียสเครียดกับมันแบบว่าต้องทำให้ได้ในแบบว่าจุดมุ่งหมายของแต่ละตัวเอง
คือ
คืออย่างซิงเกิลเนี่ยมันจะมีแบบว่า <tsk> ความคาดหวังแตกต่างกันออกไปครับอย่างซิงเกิลแรกของปั๊มเพลงเหลือทางให้ลืมมันก็จะคาดหวังว่าอยากจะให้คนเห็นพัฒนาการของตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อย่างซิงเกิลนี้เราตั้งใจว่า จริงๆเราอยากจะได้เพลงฟัง
ครับ
ที่แบบว่าเข้าถึงคนฟังได้ง่ายอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เราสามารถขึ้นไปร้องเพลงได้แบบสบายๆโดยที่ว่า ไม่ต้อง วิ่งไปทั่วเวทีหรือว่า entertain จนแบบว่าตัวเราแทบจะไม่ไหวอะไรเงี้ย
เออ เรียกว่าเป็นแนวของตัวเองเลยไหมครับ
ใช่ครับ
เพลงเพลงนี้นั่นคือปั๊มเลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็เป็นแนวอีกมุมหนึ่งของผมนะครับปกติผมจะชอบแนวป๊อปร็อกมากกว่าแต่ว่าเวลาผมอยากสบายๆหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีมุมนี้ออกมาซึ่งยิ่งที่สำคัญคือเวลาเราเป็นนักร้องเงี้ยเราต้องฝึกร้องเพลงหลายๆสไตล์อะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อ ครับผม อืม
ค่ะ
ดนตรีจากเพลงนี้แล้วก็เนื้อหาจากเพลงนี้มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เราชอบในหลายๆดนตรีดึงเอามารวมออกมาเป็นตัวเรา
อืมค่ะ
ครับ แหมแล้วเป็นไงบ้างครับหลังที่ออกจากบ้านพัฒนาการของเรารู้สึกว่าโตขึ้นมากไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนไปในหลายๆเรื่องครับในเรื่องแรกๆอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็รูปลักษณ์หลายๆอย่างในเรื่องของ
ค่ะ
อืม
ความสามารถเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
แม้กระทั่งตอนนี้เราก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วจะมีซิงเกิลใหม่ในเร็วๆนี้ไหมครับช่วงนี้
<chuckles> คือจริงๆซิงเกิลนี้เพิ่งยิงมาได้ประมาณเดือนหน่อยๆเอง
ใช่
ครับผม
อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าใช้ระยะเวลาให้มันเต็ม
ใช่
อืมครับ
ที่ให้มันอิ่มตัวกับตัวเพลงตัวนี้ก่อนแต่ว่าผมจะแอบบอกนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ปั๊มแอบทำเพลงกับเพื่อนที่มหาลัยตั้งแต่
อืม
ค่ะ
โรงเรียนเก่ามาเป็นเพื่อนที่มหาลัยเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย
ครับ
อ
ก็จะแบบว่าเออื
ม
คราวนี้คือแบบว่าจะคิดดนตรีเองเลยแล้วก็เนื้อเพลงเองเลยด้วยอะไรเงี้ย
อื
อ๋
ก็อาจจะใช้เวลาค่อน
ม
อ
ข้างกลั่นกรองค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
ถ้ายังไงแฟนๆนะคะที่อยากจะฟังเพลงใหม่ก็เดี๋ยวอดใจรอแล้วกันเนาะตอนนี้แต่ว่าอย่างเพลงนี้ก็คือได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆที่อุดรของเรา
โอ
ใช่
แฟนคลับ้ทุกชั่วโมงเลยทีเดียวต้องเปิด
อยากจะบอกว่าในแฟนเพจของเรานะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
มีโพสต์เข้ามาบอกว่าจะรอฟังปั๊ม
อ่
โอ้
นี่แบบของจริงเลย
า
จริงๆแล้วชาวอุดรน่ารักมากวันนี้ไปทัวร์ที่แบบว่าโรงเรียนมาน้องๆแบบว่า
ครับผม ครับผม
สุดๆครับจริงๆคือผมไม่เคย เล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าน้องๆให้ความร่วมมือเต็มที่ขนาดนี้มาก่อน
อืม
อ่าฮะ
แอบดีใจนิดนึงครับผมแอบดีใจเลยฮะ
ครับ อันนี้เขากรี๊ดในหน้าตาหรือว่าเสียงเพลงครับ
โอ้โหก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้ยแรงนะแรงนะคำนี้อ่า
อันนี้อาจจะแบบทั้งสองเลยนะ
ต้องทั้งสองควบคู่กันไปไม่งั้นไม่กรี๊ดใช่
เออ
โอ้
นะฮะ
ไหมอ่
โห
แหมนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปินหนึ่งนะที่เรียกได้ว่า
า ค่ะ
ทำเพลงออกมาได้แบบ เป็นเพลงที่เราเคยเห็นลุคในบ้านนะเป็น
ฮะ
ค่ะ
แบบออกซนๆใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะ
พอมาออกเป็นเพลงฟังแบบสบายๆเอ๊ะ
ใช่
มันดูเป็นผู้
ปั๊มจริงหรือเปล่านะครับ
มันดูเป็นผู้ใหญ่มาก
<laughs>
ครับใช่
ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยด้วยระยะเวลาที่ผ่าน
ค่ะ
ครับผม
ไปประมาณแบบว่า3 ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของแนวเพลงในเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของมุมมองความรักจากคนรอบข้างอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่แบบว่ามีการปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
อืม
อืมอันนี้คือเป็นมุมมองที่เราโตขึ้นกว้าง
ค่ะ
ใช่
ขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของ เพลงเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ฟังสบายสอุ่นจะมีเป็นเพลงแนวเต้นแนวอะไรอยู่ไหมฮะที่เคยคิดไว้แบบจะมีแบบ
<laughs>
เออเผื่อ
สนุกสนุกบ้างไหมฮะ
เขาบอกเขาบอกตามความจริงเลยว่าเออผมไม่ค่อยถนัดแนวเต้นสักเท่าไหร่
อยากเผื่อแฟนคลับอยากเห็นแดนซ์ อ่
อ้าว
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะ
า
คือถ้าสมมุติว่ามีคนมาสอนให้เราเต้นอะไรเงี้ยเราเต้นได้แต่ว่าอยู่ดีๆให้เรามาเต้นโชว์เลยเงี้ยคือ
ครับ
<laughs> อื
ผมพูดจริงๆว่าผมเวลาผมเต้นผมเขินนะ
ม ค่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่ามัน อาจจะยังไม่ใช่ทางของผมสักเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่าเราทำได้ถ้าให้ทำอะเราทำแต่ว่า
ขอ อืม ค่ะ
อืม
เราก็ยังไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นเพลงเร็วที่ เป็นจังหวะเพลงแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า pop funk ที่แบบว่ามีจังหวะโยนๆหน่อยอย่างเงี้ยปั๊มน่าจะถนัดมากกว่าอะไรเงี้ย
อื ม
อืมอันนี้ก็คือปั๊ม
อันนี้ก็เอาเป็นว่าแฟนคลับก็เห็นปั๊มเนี่ยร้องเพลงแบบแนวอบอุ่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหมเออ
นะฟังสบายๆ
สบายสบายอะไรอย่างนี้นั่งฟังนั่งมองไปอย่างเงี้ยเออดีกว่า
นะฮะ บางคนอาจจะคลิก YouTube ดูหน้าหล่อๆฟังเพลงสบายๆไปด้วย
อ
โอ้
นะฮะ
่า
โห
แหม นะครับ
ใช่
อ่ะทีนี้มีอะไรฝากถึงชาวอุดรไหมครับแล้วก็giftangel
ก็สำหรับชาวอุดรนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากเรื่องเพลงของเพลงระยะห่างนะครับสามารถขอมาได้ที่ giftangel นะครับหรือไม่ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับส่วนผลงานทางด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านละครหรือว่าพิธีกรนะครับก็สามารถตามเข้าไปดูตามในข้อมูลได้ที่ www ปั๊มสหรัฐ fanpage com นะครับผม
อืม
จะเขียนว่า www ปั๊ม
อืม
pump แล้วก็สหรัฐรัฐตัวทีครับผม
อ๋
ครับ
.com แล้วก็ Twitter ของปั๊มก็จะเป็นปั๊ม
อ
pump_AF5 นะครับผมก็จะมีแบบว่าบอกข้อมูลต่างๆว่าตอนนี้เราไปทัวร์ขึ้นที่ไหนเราทำอะไรอยู่เรามีผล
ค่ะ
ครับผม
งานอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ให้น้องๆไปลองติดตามดูแล้วก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
giftangel มากๆครับที่แบบว่าช่วยเปิดเพลงผมแล้วก็ให้โอกาสดีๆกับผมครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
อ่าต้องบอกว่าแฟนคลับตอบรับดีมากๆอันนี้คงจะชื่นอกชื่นใจกันไปเนาะวันนี้ได้ฟังเสียงของ
ขอบคุณครับ <chuckles> ใช่ แหม
ไอดอลของเขาแล้วอ่า
จริงๆเนี่ยเมื่อกี้มีสายเข้ามาบอก
<laughs>
พี่ออนไลน์ติดขัดออนไลน์ติดขัด
ออนไลน์ติดขัด
ฟังได้แล้ว
แฟนคลับคือแฟนคลับตามมาไม่ได้แต่ว่าอยากฟังออนไลน์
แฟนคลับใจจะขาดเมื่อกี้
อ๋อ
แต่ได้ฟัง
ก็สำหรับใครที่แบบว่า
สมใจแล้วตอนนี้
อาจจะไม่มีโอกาสมาได้แบบว่าได้ดูได้เห็นได้เจอกันวันพรุ่งนี้ยังมีอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ
อืม
คือเราจะไปแบบว่าถนนคนเดินอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่ามีไปร้องเพลงไปโชว์เพลงหลายๆคน
อ๋อ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือพี่พัดชาหรือวันทูทีโซอะไรเงี้ยก็
โอเค อ่าวัน
ครับผม
เรายังไงแล้วก็
นี้ใครไม่ได้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่เราไปเยี่ยมเยี่ยมเจอเจอกันได้อะไรอย่างงี้ฮะ
นะแน่นอนนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวให้ฝากเพลงระยะห่างอีกครั้งหนึ่งนะครับดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้าง
ครับ ได้ครับผมสำหรับเพลงระยะห่างนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับเป็นเพลงแบบว่าฟังสบายๆดนตรี funky pop นะครับแล้วก็ความหมายดีๆในมุมมองของความรักครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่
ขอบคุณปั๊มสารัตขอบคุณ
ขอบ
ะ
มากคร
คุณมากครับขอบัคุณมากครับ
บ
Sorry,
ไม่ใช่
in a Ford Ferrari.
สนุก
You there?
พัชชา
She's an Xbox.
สนุกข้างนอกกำลังสนุก
คู่นี้มันพวกเยอะอะ
Ain't fair.
สวัสดีค่ะพัชชานะคะ มาเยือน giftangel อีกแล้วค่ะ วันนี้เอาคิดต่างมาฝากนะคะ ใครที่ฟังเพลงพัชชาแบบช้าๆมาหลายซิงเกิลแล้ว ซิงเกิลนี้เปลี่ยนมาแบบ R&B กันบ้างค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นแบบว่าแฟนๆของ 123soul นะคะ คราวนี้มีน้องแต๊บจาก 123soul มา featuring มาแรปให้ด้วยค่ะ ลองหาฟังกันได้ที่ truemusic.com นะคะ หรือว่าขอได้ที่นี่ค่ะ giftangel 95.5 ค่ะ
เอาเลยครับผมนะแฟนคลับ giftangel อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมว่าในช่วงนี้นะครับเราจะพบกับสาวสวย สุดฮอตเลยนะครับ
อืมถูกต้องแล้วนะคะวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งสาวสวยของเรา
ใช่ครับวันนี้ขอต้อนรับพัชชาครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แหมเหมือนรู้งาน <laughs> ให้มาบ่อย สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้โหรู้สึกว่ามา giftangel นี้แบบหลายครั้งแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
มาครั้งนี้
ครั้ง
สวยกว่าเดิมด้วย
มาครั้งนี้คือทักเลยรูป <laughs> ตั้งแต่ผมยาว
<laughs>
มีหลายเวอร์ชันมากจริงๆจำได้ว่าเซ็นไว้หลายใบกว่านี้นะคะ
มีหลายเวอร์ชัน
อ่า
มีอันนี้มีแปะห้องนู้นก็มีนะคะ
อืม
อัน
มี
ใช่
นี้
ครับ
ใช่
ขอให้แปะห้องถัดไปอีกนะคะ จะได้มีอยู่ทุกห้อง
<laughs> ได้นะครับผมแม่มาครั้งนี้เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศที่ giftangel
ค่ะวันคราวนี้มารอบค่ำปกติเขาจะมาบ่ายๆใช่ไหมแล้วก็เลยได้เจอน้องๆด้วยเลิกเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผมแม่พอพูดถึงบรรยากาศนะครับแล้วก็ อยากให้พูดถึงเพลงนิดนึงช่วงนี้ซิงเกิลอะไรที่เรากำลังปล่อย
ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งจบไปเลยค่ะคิดต่างคราวนี้เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวมาร้องเพลง
ครับ เออ
R&B บ้าง
ครับผมปกติเราจะเห็นพัดชาในสไตล์แบบว่าเพลงช้าๆซึ้งๆมาจังหวะนี้มาแบบว่า
ใช่
เรียกว่าอะไร
เอ
เป็นแบบมีแรปเข้ามาด้วย
ให้แบบว่า เดี๋ยวจะเหงาเดี๋ยวจะง่วง
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะให้ขยับจังหวะกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอีก
ครับ
อืม
สีสันหนึ่งที่พอปล่อยซิงเกิลนี้ออกมานี่พัดก็แอบลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวคนจะงงๆว่าเอ๊ะตกลงว่านี่ใช่พัดชาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ ปรากฏว่า feedback ดีนะ
อืมใช่
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนก็แบบ
ใช่
ชอบทั้งเพลงแล้วก็ลุคที่เปลี่ยนด้วยอันนี้เป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะคะเสียงพลอยๆยังอกหักอยู่
นี่ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้
ลุคนี้คือลุคแบบสดใสแล้ว
อันนี้ลุคล่าสุด
ล่าสุดนะฮะ
<laughs> จะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกัน
นะติดตามกันได้นะฮะ ถ้าพูดถึงเพลงคิดต่างนะครับ